เดี๋ยวอัปเดต
ข่าวน่ายินดี
อ่ะ
สายๆวันนี้กระทรวงการคลังเริ่มสั่งเจ้าหน้าที่เอาโต๊ะไปตั้งที่หน้ากระทรวงการคลัง
ประตู4ประตูเดิมนั่นแหละ
รับ เรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนที่เขามีปัญหาเรื่อง 5,000
ใช่แล้วให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะคะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะคะ กับประชาชนที่มาสอบถาม
แค่นี้ก็จบ ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพจริงๆกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆดร.อุตตมะครับด้วยความเคารพจริงๆนะ
จริงๆจัดสถานที่ให้เขาดีไหม
ถ้าเราเข้าใจชีวิตของชาวบ้านเขาสักนิดหนึ่ง
อืม
เราเข้าใจข้อจำกัดของชาวบ้านเขาสักนิดหนึ่ง จัดกระบวนการทางสังคมไปซึมซับไปปะทะอารมณ์ของชาวบ้านเขาสักนิดหนึ่งอย่างเข้าใจเขาอย่างมีเมตตา
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ เปิดโรงอาหารเลยให้เข้ามาเลยหรือไง
ด้วยความเคารพผมจะหาที่โล่งๆสักที่หนึ่งจะเป็นโรงรถโรงอาหารโรงอะไรที่มัน
อืม
open air
อืม
กว้างๆเลยรื้อของออกให้หมด
เออเอาโต๊ะตั้งห่างๆมีคอมสักตัว
เอาโต๊ะ ตั้งห่างๆและผมก็จะจ้างนักศึกษาที่ปิดเทอมนั่นแหละ
เออ
ผมจ้างนักศึกษาสัก100 คนก็ได้
อืม
มันจะกี่ตังค์
อืม
ผมจะจ้างนักศึกษาสัก100 คนเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์ลงสัก50 เครื่อง ลงสัก50 เครื่องเลย
อำนวยความสะดวกให้กับคนที่พูดตรงไม่มีมือถือหรือไม่มีเทคโนโลยี
นักศึกษา50 คน แยกกลุ่มไปปะทะไปรับเรื่องจากชาวบ้าน
อืม
แล้วก็ส่งต่อให้นักศึกษาอีก50 คนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์จัดการลงทะเบียนให้
ช่วยลงทะเบียน ติดขัดตรงไหนทำให้ขอข้อมูล
อย่ากลัวเรื่องโรคระบาดก็ save
face shield ไปเลย
ก็ save ตัวเองกันสิ
อืม
คาดหน้ากากด้วยใส่ face shield ด้วย
face shield ด้วย อืม
ชาวบ้านมาร้องไม่มีหน้ากากไม่มี face shield ใช่ไหมก็จัดหาให้เลย
เออแล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้ามา
ให้เลยแจกเลย แจกให้เลยแจกหน้ากากอนามัย1ชิ้นแจก
อุ้ยถ้าทำ
face shield 1ชิ้น
นี่ทำนี้ได้ใจเลยนะ
อย่างนี้เลยอ้าวป้า
ติดตรงไหนติดปัญหาตรงไหน
แปะกิมจั๊วมาโอ้เอาแปะวันหลังไม่ต้องไปเสียให้พี่วินต้อง1,000อ่ะ
อืม
มีปัญหามานี่ไปเดี๋ยวผมจัดการให้แค่นี้ก็จบ
อืม มือถือแปะก็ไม่มีช่วยหน่อยนะ
อะไรก็แล้วแต่ไม่มีอ่ะถูกป่ะ
อืม
มันก็จบดีฮะดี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 
ดีก็ชมนะทำดีก็ต้องชมว่าอย่างนี้ก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนไปได้ก็ขอบคุณนะคะที่อย่างน้อยก็เห็นถึงปัญหานี้จริงๆ
ใช้คำว่าเห็นหัวก็แรงไปใช่เห็นหัวอกของชาวบ้าน
ใช่ชาวบ้านที่เดือดร้อน
เข้าใจข้อจำกัดของชาวบ้านเขา
ใช่ชาวบ้านที่เดือดร้อนนะไม่เดือดร้อนเขาไม่มาหรอกบอกเลย
ถูกไหม
เขาจะมาทำไมเสียค่ารถเสียเวลาเสียตังค์
ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ค่ะ
จริงๆนะ จริงๆนะให้ข้าราชการที่รับผิดชอบเรื่องพวกนี้ไปเดินตามตรอกซอกซอยสักนิดหนึ่งจะรู้เลยชีวิตจริงๆเป็นไง
อืม
อ่ะพอละพอละจบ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 